วันนี้จะพามาถอนเงินที่แอป Droprich กันค่ะ เงินมีอยู่ในบัญชีศูนย์บาทอีกแล้ว แอป Droprich ค่ะ กดไปที่ Cash จำนวนเงินที่ถอนได้นั่นก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กดไปที่ธนาคารที่เราตั้งไว้ และกดจำนวนเงินที่เราจะถอนได้เลย หักภาษีนะที่จ่ายถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ ถอนเงินเลย กดยืนยัน โอ ที พี เพื่อการถอนเงินอีกครั้งนะคะทุกคน และและและได้แล้วค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มีสลิปด้วยนะ มีหัก ดี อาร์ Point ไว้ให้เราช้อปปิ้งด้วยค่ะ เงินจะเข้าที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาท ไปค่ะ ไปถอนเงินที่ตู้กัน แอป Droprich นะคะ เป็นแอปที่ทำงานง่ายมากๆค่ะ ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องขายเอง แค่เรามีลิงก์โปรโมทแอปนะคะ เราก็รับกำไรง่ายๆแบบนี้เลย ได้เงินแล้วไปช้อปปิ้งกันค่ะ ซื้อชุดสวยๆให้กับลูกสาวด้วย และสิ่งสำคัญที่ตัวเล็กจะชอบทำนั่นก็คือเวลาได้เงินมานี่เลย ไปซื้อทองค่ะ สะสมทองค่ะทุกคน ขอบคุณแอป Droprich ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ใครที่มีเวลาว่างอยากทำแบบนี้ทักตัวเล็กมาได้นะคะ